ปาลาซี่
ออกแล้ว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 
โอ้ยอยาก รถนั้น
นานมากอะมายืนรอกันอะ
ใช่จริงเดินดีกว่านะ
จริง รีบนี่เป็นเช้า
นี่กลิ่นกล้วยเต็มรถเลยกล้วย เป็นลิงกินอาหาร
มากเลย
วาย
ของไบกินลิ้นจีนะ รถไฟกินลิ้นจี่
โอ้ ลิ้นจี่เน่า
ออกตรงไหนอะ
บางทีก็กินทุเรียน
โอ้โห กินทุเรียนในรถเหรอ
ก็แฟนขับให้นี่แหละค่ะแล้วน้องลืมไว้ในรถ
อ๋อลืมไว้ว่าเปิดกิน
บางทีมันก็ตกไป
เจอกันจ้า
อ่ะปิดเลย
อ้าวพี่ไบร์ทปิดเลย
สวัสดีครับ อ๋อตอนนี้ยังเยอะอยู่เลยครับที่บ้าน
ดู <laughs> ดูพี่ไบร์ท ปิดเลย
ไม่เอาแล้วหมายความ
หายใจไม่ออกระวังนะ
อ๋อช่วงนี้
ไม้ร้อนไหมอะลูก
มายืนรอก่อนก็ได้
ยืนก่อน
เกรงใจเขายัง เอ้ยตรงนั้นดีอ่ะ
อ๋อเย็นนี่ก็ได้แต่ว่าการที่ตอนนี้เต็ม
ไหนอะ
ที่
ไม่ต้องออกแล้วพี่นัดเข้าแล้ว
ออกตรงไหนอะออกนู่นเหรอ
ไม่รู้ดิ ได้
เดี๋ยวส่งให้ถึงบ้านนะครับผม แต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวรีบ บอกนะครับ
ขับรถดีๆนะคะ
เปิดไม่เป็นหรือเปล่าพี่ไก่
เก่งใจ
เปิดไม่เป็นหรือเปล่า
เปิดไม่เป็น
ไม่ใช่ว่าไม่อยากเปิดเปิดไม่เป็น
เดี๋ยวจะเหมือนตอนมีตอนเที่ยงตอนบ่าย
ทะเบียนรถพี่นัททิวก็คือ
7513
อ๋อพี่นัททิวก็มี
บ๊ายบาย
นัททิวบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขับรถ ไปด้วย